ดอกอัญชันเห็นสีสวยๆอย่างนี้ประโยชน์เยอะเลยนะคะ มีอีกชื่อหนึ่งว่าแดงชันหรือเอื้องชัน ในอัญชันเนี่ยจะมีสารแอนแอนโทไซยานินนะคะ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ก็คือถ้าใครเอามารับประทานเนี่ยค่ะ แค่วันละดอกเองนะคะ ก็สามารถช่วยให้บำรุงสายตา ผมดกดำ อัญชันนี้ก็จะมีสีขาว สีฟ้า หรือว่าสีน้ำเงินออกม่วงๆนะคะ ตรงกลางจะมีสีเหลือง เวลาเราถ้าเรามีเยอะเกินไปเนี่ย เราก็เอาไปตากแดดได้ แล้วก็เก็บเอาไว้ คนที่แพ้เกสรไม่สมกินนะคะ แพ้เกสรดอกไม้ไม่ควรกิน อันนี้จะมีประโยชน์ก็คือตรงที่ว่าสำหรับคนที่ เอ่อ เส้นเลือดในสมองตีบเนี่ย มันช่วยให้ดีขึ้น เพราะว่ามันไปกระตุ้นเส้นไอโลหิตนะคะ แต่คนที่กินยาละลายลิ่มเลือดไม่สมควรกินนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เลือดมันละลายเร็ว เอ่อ เลือดมันหมุนเวียนดีขึ้นนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนสมัยก่อนเนี่ย เวลาเด็กเขาเกิดมาใหม่ เห็นไหมคะ เขาครบเดือนเนี่ย เขาโกนผมไฟกัน เขาก็จะเอาดอกอัญชันเนี่ย ไปทาคิ้วทาหัวศีรษะเนี่ยค่ะ เพื่อให้มันผมที่เกิดใหม่กับคิ้วมันจะได้ดกดำ คือกินแล้วมันก็สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระได้ แล้วก็แต่คนที่เป็นเลือดจางก็ไม่สมควรกินเหมือนกันนะคะ ช่วยบำรุงสมอง แก้ผมร่วง บำรุงสายตา
ประโยชน์เยอะจริงๆเลยค่ะ ดอกอัญชัน ใครที่ปลูกเอาไว้ก็เอาส่วนเนี้ยตรงเนี้ยมาเป็นประโยชน์นะคะ กินสดๆก็วันละดอกไม่เกินห้าดอก ประโยชน์เยอะแยะเลยค่ะ ไปหาอ่านได้เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา สวัสดีค่ะ